สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาเรียนรู้มาพูดคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของการปฏิบัติศาสนพิธีเบื้องต้นนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของการตั้งโต๊ะหมู่ในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือการรับสิ่งของพระราชทานนะครับ ซึ่งการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการในสังกัดที่ได้รับพระราชทาน เป็นการมอบสิ่งอันมีเกียรติ ซึ่งเป็นเครื่องตอบแทนคุณงามความดีของข้าราชการที่มีความชอบในหน้าที่ราชการแผ่นดิน ดังนั้นเนี่ยควรจะจัดการมอบ เป็นพิธีการให้สมแก่เกียรติยศนะครับ มีการจัดตั้งโต๊ะหมู่ในพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังนี้นะครับ คุณผู้ชมลองดูตัวอย่างนะครับ ในภาพทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นการจัดโต๊ะหมู่ในพิธีรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ก็เป็นโต๊ะหมู่ 7นะครับโต๊ะหมู่ 7ด้านบนเป็น ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์นะครับถัดลงมาเป็นดอกไม้ธูปเทียนแพ และถัดลงมาจะเป็นพานที่ ใช้สำหรับวางเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับเป็นการรับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยเป็นการจัดโต๊ะหมู่ในพิธีรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ซึ่งรับมอบจากประธานในพิธี ถ้าเรามองดูนะครับทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นธงชาตินะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระพุทธรูป และทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ แต่ถ้าหันหน้าออกมา ธงชาติเนี่ยนะครับธงไตรรงค์นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านขวาของพระพุทธรูป พระมหากษัตริย์อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งธงเนี่ยจะสูงนะครับธงชาติจะสูงกว่าพระพุทธรูปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พระบรมฉายาลักษณ์ก็จะต่ำกว่าพระพุทธรูปลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นการรับมอบจากประธานในพิธี จะมีเก้าอี้สำหรับประธานนั่ง นะครับ ซึ่งโต๊ะหมู่จะอยู่ทางด้านขวามือของประธานนะครับ แล้วก็จะมี ที่วางนะครับที่วางเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เพื่อให้ประธานเนี่ยได้มอบให้กับผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับ ก็จะเป็น2แบบก็คือ รับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และรับมอบจากประธานในพิธีนะครับ ส่วน อีก2ภาพนะครับก็จะเป็นการ รับพระราชทานสิ่งของหลายสิ่งนะครับ การรับพระราชทานสิ่งของสิ่งเดียวนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับเป็นรูปแบบนะครับ เป็นแนวทางในการนำไปใช้ในการจัด โต๊ะหมู่บูชานะครับ ในเรื่องของการ ตั้งโต๊ะหมู่ในพิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือการรับสิ่งของพระราชทานนั่นเองนะครับ